ยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งนะคะ หอยแครง
คลิปนี้ก็อยู่กันที่หน้าร้านยำมะม่วง
สั่งก่อนนะคะ
พิกัดก็ ตลาดนัด ศาลาประชาคมหรือตลาดมืดนะครับ อันนี้ก็มีหลากหลายเมนู
กุ้งสุกเนาะ
บอกเขาเดี๋ยววนเอาเลย
พี่เหน่งของน้องได้ยังปูม้า ปูม้าเผ็ดไปไหน กี้ส่งอะไรให้ใครไป เนี่ยน้องรออยู่เนี่ย
ก็ปูม้าเผ็ดไง
อยู่ไหนอะได้ของแล้วรอทำตาม
เราก็งงเดี๋ยว
ไม่ไปไหนนะเพราะแบงค์พันบอกพี่เขาสิ <laughs> ผมไปไหนไม่ได้นะ
เขียนไปแล้วค่ะกุ้งสุก
กุ้งสุกเนาะ จ้าเอาเผ็ดเปรี้ยวเลยนะคะ
รอเลยก็ได้ จ่ายตังค์เลยก็ได้มั้ง
จ้า
เราครึ่งกับป้าของใครของแม่ก็ได้
<laughs>
ดีกว่าสละสิทธิ์แล้ว
เผ็ดเปรี้ยวค่ะ ยอกุ้งสุกนางรมใส่ถ้วย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้50 บาทจ้า
50 บาทนะครับ 5 บาท พิกัดร้านก็หาไม่ยากนะครับอยู่ประตูแรกเลย
ลวกกุ้งค่ะ หอยนางรม เผ็ดน้อยใส่ถ้วยม่วงถ้วย มาช่วงนี้คนจะยังไม่เยอะเท่าไหร่
จอมืดนิดนึงใช่ไหม
ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาดึก เพราะตลาดมันเป็นตลาดเย็น
ครับ
ค่ะอันหอยนางรมด้วยค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
150ค่ะ3อย่างเหรอค่ะ
นี่3อย่าง150นะครับ
มะม่วงข้าวโพดลูกค้าจะเลือกใส่ฟรี
จ้า เอาอะไรดีจ้า เหนียวหมูร้อนๆเลยจ้า
นั่นแหละ เทน้ำใส่กระมัง
กล่อง20 บาทเลยจ้า
อันนี้3อย่างเผ็ดน้อยจะประมาณนี้ ถ้วยไม่พอใส่ ที่ร้านหมูยอจะให้ทั้งแท่งนะคะ50 บาทคือไม่แบ่ง ไม่มาหั่น <laughs> หั่นให้ทั้งแท่ง ปูกับกุ้งเนาะเผ็ดไหมคะ จ้า100 บาทค่ะ2 บาท
คนละครึ่งได้เนาะ
ได้ค่ะมะม่วงข้าวโพดใส่รวมกันเลยหรือยังใส่อะไรดีคะ คุณพี่ใส่มะม่วงหรือใส่ข้าวโพดดีคะ
ใส่มะม่วง
เอาเป็นมะม่วงเนาะ
20 บาทเลยจ้า ถูกป่ะ ทำไมก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์หมดเลย 84ถ้าใช้ได้50ไง
อะไรวันนี้เหรอ
วันนี้ยังไม่ได้ใช้ใช้ไปนิดเดียววันนี้ใช้ไปไม่กี่บาท
ไม่มีตังค์น่ะ
เหลือ20ก็บอกว่า54 บาทก็ใช้ได้แค่50 บาท ก็มา100อ่ะ เดี๋ยวสแกนให้ทีค่ะ100
ได้ค่ะ
ถ้าใช้ก็เหลือ4 บาท มันเลยยังงงเพราะว่าตอน
ตอนนี้ประมาณ 5:40 นะครับ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าปกติเนี่ยทางร้านจะมีบัตรคิวให้อย่างนี้นะ ได้บัตรคิวแล้วก็สามารถนำไปลุ้นเลขท้าย2ตัวได้ด้วยนะครับ
<laughs> ได้ค่ะกินยำฟรี <laughs> สั่งได้นะคะ
วัตถุดิบของทางร้านนะครับก็จะมีปูม้า ปูดำปูแป้นเนี่ยมีนะครับ แล้วก็กุ้งเนี่ยสดๆเลย กั้งที่อื่นหายากที่นี่มีนะครับ ไข่แมงดา เม็ดใหญ่ๆเลย อันนี้ถ้ายกตัวเท่าไหร่นะครับ
ยกตัว500ค่ะแต่ตอนนี้วันนี้ไม่มี
ตัวนี้ถ้ายกตัว 500นะครับตัวนี้ใหญ่มากไซส์ใหญ่นะ ไข่แดงเค็มตามสมัยนิยมก็มีนะครับ หอยนางรม อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย หมูยอ ทำไมมันแพ็คมาแบบนี้ เป็นของอุบลเนาะ หมูยอที่เนี่ยถ้าเกิดซื้อ3อย่างใช่ไหมครับ150เขาจะให้ทั้งแท่งเลยเนาะ
50 บาทก็ได้ทั้งแท่งค่ะ
ขอ50 บาทให้ทั้งแท่ง
จ้า
ก็คือไม่ต้องแบ่งกันเลยเนาะ
นะคะไม่แบ่งค่ะ
โห
ขายทั้งแท่ง
หอยนี่ขัดขาวจั๊วะเลยครับ
<laughs> เอาเผ็ดไหม ยำเลยเนาะ ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ใส่ถ้วยเนาะ
ยำที่นี่จะราคายืนพื้น50 บาทนะครับ ยกเว้นยำไข่แมงดาจะ100 บาท สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาข้าวโพดหรือจะเอามะม่วงหรือจะเอาทั้งสองอย่างก็ได้เนาะ
ได้ค่ะฟรีทั้งสองอย่าง ช้อนไหมคะให้สองคู่พอไหมคะ จ้า50 บาทจ้า ยำเลยหรือแยกน้ำจ้า แยกน้ำนะคะ40 บาทค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะคุณพี่เอาอะไรคะ
กลับบ้านนะคะ
เอาเป็นแยกน้ำเนาะใส่ประกอบไหมคะ ได้จ้ะเอาเผ็ดกลางเนาะ
เผ็ดกลางไม่เผ็ดมากนะ
โอเคได้ค่ะ พูดนะคะ
ทำไมมันขึ้นร้านค้า
พี่ต้องไม่เช็คอินค่ะ ต้องเปิดแชร์ตำแหน่งอะค่ะ คุณพี่ต้องเปิดแชร์ตำแหน่ง
ปิดแล้วมันก็ขึ้นว่าให้เปิด
ใช่ค่ะต้องเปิดตลอดเพราะเวลาสแกนเขาต้องบอกตำแหน่งร้านค้าด้านหลังใครยังไม่สั่งไหมคะ เลือกได้นะคะ มะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะเลือกเลยจ้า มะม่วงประกอบข้าวโพดประกอบก็มีนะคะมะม่วง30 บาท
ยำปูม้ากุ้งสดของเด็กไม่เอาพริก
เอาติดกะละมังได้หรือไม่เอาเลย
ติดกะละมังได้ไหมได้จ้ะ
เอาแยกน้ำไม่ยำไปเลยตัวเอง
ยำไปเลยหรือแยกน้ำลูก แยกน้ำหน่อย ยำปูม้าชุดหนึ่ง
จ้า
ยำไปเลยนี่มันจะชืดไหม
ไม่เชื่อค่ะรับประกัน
เพราะเลยมันไกลอยู่นะ
<laughs> อาจจะไปถึงนู่นอาจจะชื่อจ้ะ อาจจะไม่ถึงอาจจะแกะกินกลางทางอะไรเงี้ยอาจจะได้
หนูแล้วก็ของพี่เผ็ดน้อยหวานหวาน
เอาม้ากุ้งเหมือนกัน
แยกน้ำนะ
จ้า เอาเป็นมะม่วงข้าวโพดหรือมะม่วงอย่างเดียว
เอามะม่วงข้าวโพด
จ้ะมะม่วงข้าวโพดทั้งคู่เลยเนาะ
ของน้องเอามะม่วงอย่างเดียว
ปูที่นี่จะใช้เป็นปูอวนลอยนะครับ ซึ่ง จะสะอาดกว่าปูอวนลากนะครับ ทางร้านก็เลยนำมาแกะที่ร้านได้
แยกค่ะแยกทั้งคู่ค่ะ มีเผ็ดกลางหนึ่งแล้วก็ไม่เผ็ดหนึ่ง
แล้วก็ เป็นปูของ ที่นี่นะครับ
พี่สักครู่นะคะ
แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือใช้2พริกนะครับ
พี่เน้นหวานเนาะ
จะใช้พริกปั่นกับใช้พริกป่น
จ้ะของพี่เป็นกี่ชุดเนาะ3เนาะ ไข่แมงดาเป็นแยกน้ำไปเนาะ ยำเลยทั้งหมดเนาะจ้า มี ปูม้ามีไข่แมงดา
วันนี้เนื่องจากด้านข้างมีร้านอีกหนึ่งร้านก็เลยยืนถ่ายมุมนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนวันอังคารเนี่ยมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเก็บคลิปให้ชมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มารุมกันเต็มหน้าร้านแล้วครับ
ปูม้ากุ้งเผ็ดน้อยค่ะแยกน้ำ
แล้วก็ปูม้าอย่างเดียว
แล้วก็ปูม้า50
อ่า
กุ้ง
แยกเหมือนกันนะ
เอาเป็นเผ็ดยังไง
เผ็ดเผ็ดปานกลาง
<laughs> อันนี้กลางเนาะมีไม่เผ็ดมีน้อยแล้วก็มีเผ็ดกลาง
ตำหนิให้พี่ด้วยโอ้รู้นี่นารู้
จ้ะ ถุงแรกไม่พริกถุง2เผ็ดน้อยถุง3เอาเผ็ดกลาง ของพี่250 บาทจ้า อุ้ยขนมร่วงแล้ว ไข่แมงดา ของคุณพี่เอาเผ็ดกลางทั้งหมดเนาะ มีอะไรบ้างของพี่เขา โอเค2ถุงเนาะ ปูม้า100ใช่ไหม จ้า อันนี้ของพี่เขา2ชุด
ปูม้านี่เอามาวันกี่โลครับ
อยู่ที่30 โลค่ะ
30 โล
จ้ะ
หมดเลยไหม
หมดค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอังคารกับศุกร์2วันช่วงสงกรานต์จะหมด กุ้งก็อยู่ประมาณ10 โลแกะ แล้วแต่ช่วงค่ะ ช่วงนี้จะสิ้นปี <laughs> ก็ดีหน่อย
แต่ก็อาจจะได้ไอ้ตรงคนละครึ่งมาช่วยหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้คนละครึ่งมาช่วย เพราะหลังโควิดมาแม่ค้าก็หยุด <laughs> ไม่ได้ออกที่อื่น จะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วก็เลยได้
อันเหนียวหมูร้อนๆเลยจ้ากล่อง20 บาทเลยจ้า
เอามะม่วงอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีข้าวโพดนะ
โอ้ตอนนี้ลูกค้าลงมาเต็มหน้าร้านครับ อย่าลืมนะครับ อยู่ประตูแรกเลยสำหรับ ร้าน ยำมะม่วงปูม้า
สั่งได้ค่ะ หนูจดไว้เลยนะ
ไข่แมงดาเนี่ยชุดละ100นะครับ ส่วนถ้าเหมาตัว500 บาทเท่านั้น ซึ่งไซส์ใหญ่มากบอกเลยครับ ไข่นี่แน่นๆ
น้องเอาอะไร มีบิน
ช่วงสักประมาณกี่ทุ่มถึงจะต้องรับคิวครับ
ก็น้องรอผู้ช่วยมาก็จะประมาณสักเนี่ยค่ะ6 โมงกว่าๆก็รับคิวแล้ว แต่ถ้ามาเร็วลูกค้าส่วนใหญ่จะรอรับได้เลยอะ
ครับ
แต่รับคิวก็ไม่เกิน5 นาทีค่ะ เพราะที่นี่ ไม่ให้ลูกค้ารอนาน
จ้ากล่อง20 บาทจ้าข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า
อันนี้แมงดาไปแล้ว ม้ากุ้งกั้งอย่างละถุงเนาะยำไปเลยใช่ปะ
รู้สึกว่าวันนี้คนจากเลยมาเยอะนะครับ จะยำไปเลยเยอะมาก ขออภัยนะครับ กั้งอันนี้คือกั้งอะไรครับเนี่ย
กั้งแก้วค่ะ
กั้งแก้วนะครับ แสดงว่ามีเจ้าประจำอยู่ใช่ไหม
ค่ะจะต้องสั่งไว้อะ
เพราะบางร้านเขาไม่มีเขาบอกไม่มีของ
ใช่ ช่วงนี้ลมจะแรงค่ะต้องเป็นเรือที่ไปไกลๆ
อ๋อ
<laughs> จะไม่ค่อยติด
คือเรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนแล้วกันช่วงนี้
<laughs> เรือเล็กไม่ค่อยมี พี่เขาสั่งยัง เรียงไปเลย
ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับร้าน แซ่บซี้ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรี
ปูจืดเอาเผ็ดไหมคะ
สำหรับขายำก็ แวะมาลองชิมกันนะครับ หน้าไม่งอนรอไม่นานนะครับแม่ค้าร้านนี้
<laughs> รอไม่นานค่ะ จดคิวเพราะแม่ค้าจำไม่ได้
โหนี่สดมากครับ รับวันต่อวันเลยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ต้องเอาเป็นปูเป็นมาน็อกอะค่ะเนื้อเขาจะอร่อยกว่าปูที่แช่
โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ อีกหนึ่งร้าน รับรอง เด็ดแน่นอน คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>